ทุกคนเลยจ้ะยก1นิ้วขึ้นมาจ้ะ เดี๋ยวพระอาจารย์นับ1ถึง3นะ พอจะรู้จักกันบ้างไหมในนี้ พอจะรู้จักกันบ้างแล้วใช่ไหม ขนาดเขาไม่ให้คุยเนี่ยรู้จักทั่วหมดเลย <laughs> โอเคจ้ะ1นิ้วนะเดี๋ยวพระอาจารย์นับ1ถึง3ช่วยชี้ไปที่คนที่งี่เง่าที่สุดในห้องนี้ คนที่งี่เง่าที่สุดในห้องนี้ที่ทำให้เราทุกข์อยู่เป็นประจำ เข้าใจใช่ไหม คนที่งี่เง่าที่สุดในห้องนี้ที่ทำให้เราทุกข์อยู่เป็นประจำพระอาจารย์นับ1ถึง3ชี้เลยนะ1 2 3ผึบโอเคไม่มีใครชี้แม่เอามีคนชี้คนอื่นนะ ตกลงคนที่ทำให้เราทุกข์อยู่เป็นประจำก็คือ ตัวเนี้ยจ้ะที่มันทำให้ทุกข์อยู่เป็นประจำเพราะว่า มันไม่ได้ฝึกจิตของมันและมันคุมจิตตัวเองไม่เป็นเตลิดเปิดเปิงกระเจิดกระเจิงอยู่อย่างนั้นเองจ้ะทีนี้สำหรับคน